พี่จำได้นะครับว่าช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยมีนางแบบสาวชาวจีน ไปปลนเปลือนักโทษจีนเทา จนหลายคนมองว่าเฮ้ยมันเข้าไปได้ยังไง เพราะว่าอย่าลืมว่าเรือนจำหรือสถานที่ราชทัณฑ์เป็นสถานที่ค่อนข้างจะเข้มงวด กว่าจะเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมีการตรวจค้นที่เข้มงวดแม้ผมเองเคยเข้าไปการตรวจค้นก็เข้มงวดแต่วันนี้มีคนมองว่าเรือนจำทำหน้าที่เหมือนฮาเลมหรือเหมือนซ่อง
ครับ
ในฐานะที่พี่เคยทำงานราชทัณฑ์พี่คิดยังไงฮะ
ครับ คิดว่าเป็นการทำลายภาพพจน์ของกระบวนการยุติธรรม กรณีที่ความผิดเรื่องจีนเทาเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กันในเรือนจำผิดกฎหมายผิดระเบียบข้อบังคับของเรือนจำอยู่แล้ว โดยเฉพาะ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคนปัจจุบัน เด็กเป็นไปไม่ได้ที่จะทำนอกจากผู้ใหญ่สั่งการ นะครับ เพราะฉะนั้น ทางกระทรวงต้องตั้งคณะกรรมการ ที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้ลงโทษได้เป็นตัวอย่างให้กับ รุ่นต่อๆไป ที่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยทั้งเรือนจำทั่วประเทศจะได้ไม่เอาเยี่ยงอย่างนะครับ
งานนี้พี่มองว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับระดับไหนบ้างเนี่ย
ต้องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผู้บัญชาการเรือนจำเอง โดยเฉพาะเรื่องความโลภอยากได้เงิน อาจจะได้มาตำแหน่งโดยไม่ชอบก็ได้หรือชอบก็ได้
มันน่าจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินเหมือนกันนะ
ต้องมีการตรวจสอบเหมือนอย่างที่รัฐมนตรีบอกว่าต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินแกต้องใช้เวลา
อย่างนี้พวกน้องๆเช่นผบ.ที่คุมแดนหรืออะไรเนี่ย ก็หนีไม่พ้นนะ
หนีไม่พ้นครับตั้งแต่ประตูแดนตั้งแต่ออกจากแดนสามมาประตูที่มี เงื่อนงำกันอยู่ว่าจะเป็นที่ ให้จีนเทามามีเพศสัมพันธ์กับนางแบบสาวนั้นน่ะ ผมว่าห้องนี้เป็นห้องที่พักเวรของเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรประตูไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อการนี้นะครับที่นักข่าวที่เสนอไปนั้นมันมันไม่เป็นความจริงเป็นห้องดั้งเดิมที่เจ้าหน้าที่เรือนจำที่เข้าประตูหนึ่ง สอง สามทำการนอนกลางคืนเพราะว่าเราไม่ให้ออกอยู่แล้วทางเรือนจำไม่ให้ออกไปนอนข้างนอกอยู่แล้วเพราะสามทุ่มเนี่ยต้องปิดประตูหมดแล้ว
แล้วใช้ห้องนอนเวรนะเป็นสถานที่
ใช้ห้องนอนเวรนะตอนที่ผมรับราชการอยู่ก็ห้องนั้นเป็นห้องห้องเวรนอนสำหรับผู้เข้าเวรประตู
พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือถ้าเอาผิดก็ต้องเป็นขโยมเหมือนกันนะ
ก็ต้องหมดฮะตั้งแต่ผบ.แดนผู้บังคับแดนที่ปล่อยให้นักโทษจีนออกมาช่วงกลางวัน ซึ่งจะอ้างว่า มาพบพนักงานสอบสวนเป็นไปไม่ได้มาพบญาติก็เป็นไปไม่ได้หรือมาพบด้วยการอื่นเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าออกจากแดนนี้ต้องมีเหตุสำคัญที่ต้องออกมาได้ เวรผู้ใหญ่ต้องบอกว่าถามว่าทำไปทำอะไรเพราะงั้นงานนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าไม่มีการถามอะไรเกิดขึ้นเลยมุ่งตรงไปที่เกิดที่เกิดเหตุโดยเฉพาะเลย